คืนนี้เราก็ย้ายจากฮาคุบะมาพักในตัวเมืองนากาโนะนะคะ เดี๋ยวฝ้ายพาดูที่พักที่นี่นะคะ Metropolitan นากาโนะประตูเข้ามาด้านข้างเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้เย็นค่ะ ลองเปิดตู้เสื้อผ้า มีหมอน ไม้แขวน รองเท้า สเปรย์ refresher อุปกรณ์ขัดรองเท้า ฝั่งนี้เป็นตู้เย็น ไม่ได้มีอะไรมาให้นะคะ เป็นตู้เย็นเปล่าๆเลย ส่วนอันนั้นเราเอามาแช่เอง กาน้ำร้อนถ้วยกาแฟ ฝั่งซ้ายมือหันมาก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำกระจกใหญ่มาก ผ้าขนหนู ขอดูหน่อยว่าเขาให้อะไรมาบ้าง แปรงสีฟัน สองอัน พร้อมกับยาสีฟันหลอดจิ๋วๆข้างในนี้ ที่โกนหนวด สำลี cotton bud น่าจะเป็นที่คลุมผม แล้วก็หวี หมดแล้ว ส่วนอันนี้ที่เป่าผม ชักโครกเวอร์ชันอุ่นตูด แล้วก็อ่างอาบน้ำค่ะ สบู่แชมพูเป็นของโพล่า มาทางนี้เจอกระเป๋าเราที่แผ่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว ในห้องก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ขอทดสอบไฟหัวเตียงสิ อ๋อ ปรับได้ ในนี้ก็น่าจะเป็นชุดคลุม มีอะไรอะเปล่า ไม่มีนะคะ อันไหนที่มีของเขาจะเปิดออกมาให้เราเห็นเลยอะกำลังคิดอยู่ว่าเราจะไปร้านสะดวกซื้อดีไหม เพราะตอนนี้ทั้งเหนื่อยและง่วงมาก แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะต้องออกจากนี่ตั้งแต่แปดโมงเช้า ฉะนั้นอยากจะไปเดินเล่นสำรวจแถวนี้นิดนึง ไปดีไหม ในที่สุดก็มา ตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีร้านไหนเปิดอยู่หรือเปล่า โอ้ย โอ้ย หนาวมาก เดี๋ยวเราจะลองเดินข้ามตรงนี้ไปกัน จริงๆก็อยากหาซื้อถุงมือ ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า โอ้ยอากาศโคตรจะเย็น เดี๋ยว เพราะว่าเราไปอีกทางหนึ่งดีกว่า ซื้อของจาก Family Mart นี่คือหนาวมาก ได้น้ำเปล่ากับแผ่นไคโรมานะคะ เอามาให้ความอบอุ่นก่อนชั่วคราว ว่าจะไปเดินเล่นต่อนะคะ แต่ว่าไม่ไหวจริงๆ มันเย็นมาก เขามีคาราโอเกะ แล้วก็มีอะไรไม่รู้น่าสนุกมากเลย โอเค เดี๋ยวเราจะกลับขึ้นห้องแล้วค่ะ เจอกัน อรุณสวัสดิ์ไปเที่ยวกันต่อค่ะ เก็บของเรียบร้อยแล้วกับ bye bye เตียงอันหลับสบายที่นี่ ไปแล้ว วันนี้มี prop เพิ่มเติมเป็นผ้าพันคอนะคะ มีขนด้วย ปอมๆ เราเป็นคนชอบขนอะไรขนาดนี้เนี่ย นี่ก็มีขน นี่ก็มีขน กระเป๋า ก็มีขน อืม ไคโรที่ซื้อมาเมื่อวานจาก Family Mart นะคะ เตรียมพร้อมใส่ทั้งสองข้าง เราจะไปดู Snow Monkey กันค่ะ ที่นี่เลย Monkey Park มีร้านกาแฟระหว่างทางด้วย ไปดู Snow Monkey หรือลิงแช่ออนเซ็นนะคะ เราจะต้องเดินจากจุดจอดรถบัสไปอีก สามสิบ นาที ถ้าใครลื่นเขาจะมีรองเท้าให้เช่า โอเค เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนรองเท้าแล้ว กันลื่นน้ำแข็ง ทางเดินมีความโรแมนติก ปากแข็งไปหมดแล้วเนี่ย ขยับไม่ค่อยได้ เป็นการเดินทางไปดูลิงที่เบิร์นดีมาก ตรงนี้เป็นโรงแรมที่พักให้คนมาพักแล้วก็มาแช่ออนเซ็น แต่ว่าลิงมาแช่ด้วยค่ะ เขาก็เลยทำออนเซ็นสำหรับลิงไว้ให้อีกที่หนึ่งที่เรากำลังจะไปกันโอ้ยเป็นออนเซ็นพุ่งพุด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 เลยอะนางกินหิมะ นางกินหิมะจ้า มาแล้วมาแล้ว อ่ะโพสท่าหน่อยค่ะ โพสท่าหน่อยค่ะ ผิวดีใช่ ไหน หาอะไรอะอะไรจะสบายขนาดนี้อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วอุ้ยตาย What อ้าวอ้าวอ้าวโอเคไหมอ่ะ <laughs> รู้ว่าอยากเห็นซีนนี้ใช่ไหมล่ะ นี่คือจุดที่ลิงมาแช่ออนเซ็นกันค่ะเห็นไหมอ้าวไปละ ไม่มีใครแช่ออนเซ็นเลยตอนเนี้ยไปละ เอามาแวะกินข้าวที่โอบุเซะนะคะ เมืองเล็กๆในนากาโน่ที่นี่จะโด่งดังเรื่องเกาลัดมากๆ แล้วก็เป็นเมืองเล็กๆ ที่บรรยากาศดีเขาบอกว่าเดินแป๊บเดียวก็รอบแล้วอะ จะไปตามหาซื้อขนมเกาลัดกัน อันนี้อะไรอ่ะ ร้านขายของฝาก มีความอยากกินขนมตลอด เอโอ้ร้านขนม เรายังหาไม่เจอเลยนะคะอ๋อผิดทางมิน่าโคจิระเหรอ ตรงโน้นเรากำลังเดินทางไปหาขนมเกาลัดแล้วค่ะ หวังว่าจะเจอกลิ่นหอมโชยมาก ถึงแล้ว โดรายากิไส้เกาลัด ลองชิมดูตามหาอย่างยากเย็น อืมโคตรจะเกาลัดอร่อยมาก แป้งข้างนอกมันจะนุ่มๆ แล้วก็ไส้ข้างใน เป็นเนื้อเกาลัด ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่วาซาบิไดโอวาซาบิฟาร์มค่ะ
หลุดมาทั้งล่างเลยค่ะ ป้ายอันนี้ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ให้วาซาบิสด เผ็ดนิดๆ soft cream วาซาบิ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นเม็ดวาซาบิเล็กๆ อยู่ข้างใน อืม อร่อยเฉยเลย
すごいんだね。
เอ่อめっちゃ美味しい
美味しい。
はい
あ、
大好き
あ、あ、そう。大好き。美味しい、嬉しい。美味しい、嬉しい。
嬉しいคุณลุงเป็นวาซาบิ master นะคะ
はい、ハッピー、ハッピー、ハッピー。
แล้วคุณลุงก็มาอยู่ที่นี่ในช่วงในแล้วคุณลุงก็มาอยู่ที่นี่ในช่วงบั้นปลายเพราะว่าลุงเขาพบรักที่นี่ค่ะ
<laughs>
โรแมนติกมากเพิ่งรู้ว่าวาซาบิที่เราเคยกินมาตลอดนะคะ ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ของแท้ ของแท้นี่จะ ของแท้นี่จะอร่อยกว่ามากๆ ในนี้เป็นของกินที่เกี่ยวกับวาซาบิหมดเลยนะคะ
วาซาบิช็อกโกแลตด้วยนะ
ฮะ ช็อกโกแลตวาซาบิ เอาวาซาบิช็อกโกแลตดีกว่า สีเขียว อ๋อ คุณลุงมีของฝาก เดี๋ยวเจอกันใหม่นะลุง
はい、どうもどうも。
ตาไอมาโช มาเยี่ยมชมปราสาทมัตสึโมโตะนะคะ วันสุดท้ายแล้วของการเที่ยวนากาโนะเมื่อคืนเรามาพักที่โรงแรมซูโฮคุเป็นเดียวข้างโรงแรมสไตล์ญี่ปุ่นนะคะเมื่อคืนมาถึงก็หิวมากแต่ละคนตั้งหน้าตั้งตากินข้าวกันอย่างเดียวอาหารก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นสุดๆ แล้วก็ไปแช่ออนเซ็นตอนนี้เป็นกิจกรรมที่โปรดมากก่อนที่เราจะไปกินข้าวและไปเที่ยวต่อเดี๋ยวฝ้ายจะพาชมห้องในโรงแรมซูฮคุที่พักเมื่อคืนนี้ที่เห็นใส่เสื้อกันหนาวกับเสื้อโค้ทเดิมๆทุกวันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเอามาเซตเดียวค่ะโอ้ยแค่นี้ก็แบกกระเป๋าไม่ไหวแล้วอะเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับชั้นรองเท้ามีให้เลือกใส่หกคู่ฝั่งนี้เป็นห้องน้ำในห้องน้ำเขามีรองเท้าให้คู่หนึ่งนะคะชักโครกญี่ปุ่นเช่นเคยของใช้เป็นของโพล่าอ่างอาบน้ำไซส์มินิตรงข้ามเป็นอ่างล้างหน้าส่วนอันนี้ได้มาหลังอาหารเย็นเมื่อวานแต่กินไม่ไหวนะคะเดี๋ยวจะลองชิมตอนเช้านี่แหละถัดจากอ่างล้างหน้าก็เป็นห้องนอนแล้วที่จริงโต๊ะตัวนี้จะมาอยู่ตรงกลางนะคะแต่พอถึงเวลาจะเข้านอนเขาก็จะเข้ามาปูที่นอนให้เราตรงนี้แล้วก็เลื่อนโต๊ะไปฝั่งนั้นซ้ายมือเป็นตู้เสื้อผ้าข้างล่างมีตู้เซฟแล้วก็โทรศัพท์เขาก็มีไม้แขวนมาให้เพียบเลยนะคะฝ้ายก็แขวนยูกะตะที่ใส่ไปเมื่อคืนนี้เชือกผูกอันนี้น่าจะเป็นเซตสำหรับไปออนเซ็นหรือเปล่าเพราะว่ามีผ้าขนหนูด้วยข้างล่างเป็นชุดยูกะตะที่เขาเตรียมมาไว้ให้ค่ะมีให้เป็นไซส์เลยนะคะไซส์เล็กหนึ่งร้อยห้าสิบเซนถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนไซส์กลางๆไซส์ใหญ่ไซส์จัมโบ้ฝ้ายก็ใส่เนี่ยค่ะไซส์เล็กเอาไปใส่หมดแล้วแต่ละไซส์ก็จะมีสองตัวค่ะไซส์นี้เหมือนจะมีสามตัว สี่ตัวจริงเหรอห้าอันนี้ไซส์จัมโบ้ค่ะมีชุดเดียวตู้นี้เป็นเครื่องนอนนะคะทั้งหมดเลยแล้วข้างบนก็จะเป็นเบาะนั่งค่ะเผื่อนั่งกันหลายๆคนตอนแรกก็งงอยู่ว่าเราจะปูที่นอนยังไงแต่เขาก็มาปูให้แล้ว ดีๆฝั่งซ้ายมือเป็นกระติกน้ำร้อนแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นอ๋อเซตน้ำชาค่ะดูความนุ่มของที่นอน เฮ้ยไม่อยากตื่นเป็นขนมกินเล่นนะคะเอบิเซมเบ้หรือเซมเบ้กุ้งเขาบอกว่าเป็นขนมขึ้นชื่อของที่นี่แล้วมันอร่อยมากเดี๋ยวเราเก็บไปกินได้ไหมน่าจะได้ขอเก็บไปกินค่ะที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้เก้าอี้ติดพื้นยังไม่ได้นั่งเลยอะมาถึงกินข้าวไปออนเซ็นแล้วก็นอนแค่นั้นเลยจริงๆนี่ค่ะถัดจากฝั่งทีวีมาก็เป็นโซนนั่งชิลเดี๋ยวลองเปิดไปดูข้างนอกกันนี่ข้างนอกก็จะเป็นจัดไว้เป็นสวนหินวิวทะเลสาบนะคะตรงนู้นอันนี้คือไข่ตุ๋นใช่ไหมคะ อ่ะเต้าหู้มิโซะซุป แซลมอนสลัดผักดำดำ นี่คือบรรยากาศรอบๆโรงแรมค่ะ ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ด้วยนี่คือบรรยากาศรอบๆโรงแรมนะคะอยากข้ามไปถ่ายรูปตรงฝั่งนั้นจังด้านข้างโรงแรมมีร้านสะดวกซื้อลอสันนี่คือที่เราพักเมื่อคืนแล้วก็คือรถบัสที่พาเราเที่ยวตลอดห้าวันนะคะแล้วก็จะพาเราไปเที่ยวอีกเป็นวันสุดท้ายสวยค่ะหนาวมากด้วยมีร้านขายของกินและที่ขาดไม่ได้เลยคือ soft cream ค่ะญี่ปุ่นเป็นที่ที่มี soft cream กินแบบแทบทุกจุดที่เราไปเที่ยวอะระหว่างรอกินเจลลี่ผลไม้กันดีกว่าฟึบ โอ้ อืมเจอรี่ไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่ แต่ว่าผลไม้สดมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ สตรอเบอรี่
ต้องใส่ป่านถ่ายวันหน้าซื้อไม่ได้ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
อืมที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์แก้วนะคะ บาดนมไหมเนี่ย นี่ชุดชั้นในแก้ว อ๋อมีสองสี แค่เห็นก็เสียวขาแล้ว โอ้ยเดรส ใส่ได้จริงด้วย ไปดูนี่ดีกว่ารองเท้าแก้ว ซินเดอเรลล่า นี่คริสตัลบอลที่ใหญ่ที่สุดในโลก สองร้อย ล้านเยน เป็นร้านขายของในพิพิธภัณฑ์แก้วนะคะ ของกินก็มีฟูรูเรอะไรบูเรโออยู่ตรงของกินได้ไงเนี่ยไหนๆก็มาละขอดูแป๊บแต่ว่าเราไปดูแก้วดีกว่า เรามาพิพิธภัณฑ์แก้วนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับของกินเลย ไหน เอาของกินก็เยอะไปอีก นี่อุ้ยนี่น่ารักน่ารัก เป็นคุกกี้แมวไว้เกาะแก้วกาแฟ มัวแต่ดูของกินหาเพื่อนไม่เจอ
เฮ้ยทำมือสวยๆนี้
อย่างเมามันอะสนุกไหมคะ
จะได้ถ่ายได้
<laughs> นี่เงาวับเลย อันนี้ขัดไปแล้วสองเล็บสุดยอดมาก น้ำอะไรอ่ะ โออิชิ อืม อร่อย ถึงแล้วได้สตรอเบอรี่อิจิโกะเราจะมาเก็บสตรอเบอรี่กันค่ะ บุฟเฟ่สตรอเบอรี่นะคะ ครึ่งชั่วโมงกินเท่าไหร่ก็ได้
もしもし、が外人さんが山のように来てしまった。
มีนมข้นให้ด้วย เราว่าเราเอาอันนี้แหละ
だそうですが。
โอ้
เล่นทำ
มันใหญ่บิ๊กบึ้ม แดงแจ๊ดเลย เออเจอแล้ว อืมอันนี้ใหญ่ นี่ชอบประมาณนี้ นี่คือสวนทาเตชิในเรื่อง Your Name ค่ะ ตรงกลางเป็นทะเลสาบสุวะ พอเห็นแล้วคิดถึงหนังด้วยอ่ะ ขนลุก เดี๋ยวเราขึ้นไปชมวิวตรงนั้นกันดีกว่านะคะ จะได้มุมที่แบบเก็บครบทุกซีน ไม่ใช่สิ เก็บครบทุกเม็ด โอ๊ย คิดไม่ออก ไม่มีใครมากับเราเลยหอนาฬิกา ว้าว นาฬิกาแดด เป๊ะมาก เวลาเที่ยง ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วอีกสิบห้านาที เป็นเส้นตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าตั้งแต่เรื่อง Your Name Your Name อะไร ตั้งแต่เรื่อง Your Name ออกเนี่ย ทัวร์ไต้หวัน ทัวร์อะไรมาเต็มเลย ทัวร์ไทยคะ อย่าให้น้อยหน้าค่ะ มานะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ Music Box เนาะ Music Box Museum เข้าไปดูข้างในกัน Music Selection เขามีให้เราทำกล่องดนตรีเป็นของตัวเองนะคะ ก็จะมีเพลงให้เลือกเยอะมาก มีนี่ด้วย เอ เค บี สี่สิบแปดอะแน่แต่ตอนนี้เปิดกันหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ยิน อุ้ยโทคิโอ เป็นกล่องดนตรีที่มีเพลงเยอะสุดแล้วมั้งเนี่ย ข้างบนนี่น่าจะเป็นเพลงที่ฮิตสุดอันดับหนึ่ง Amazing Grace Harry Potter ที่ได้ยินบ่อยคือ Canon โหเยอะมาก น่าจะต้องอยู่ที่นี่ทั้งวันนะถ้าจะทำกล่องดนตรี มีแบบ
มีฟอร์จูนคุกกี้ด้วยนะ
มีอันนั้นป้าเพลงเขาเรียกอะไรเพลงสากลไอ้นี่ไง I don't want to miss I don't want to miss a thing เพลงสากลก็มีแต่เป็นเพลงที่แบบฮิตจริงๆ เพลงอมตะ La Vie en Rose วินนี่เดอะพูก็มีเห็นแล้วอยากทำเลยอะพอเลือกเพลงแล้วก็จะเข้ามาทำในห้องนี้นะคะ เป็นห้องประกอบกล่องดนตรีเขามีอุปกรณ์เพียบเลยอะนั่นก็คือเขากำลังทำกันอยู่เราอยากทำบ้าง เป็นห้อง Music Box Workshop ไอ้ที่เป็นถุงๆนี่คืออะไรอะส่องได้ไหมอ๋อเป็นเฉพาะเพลงใช่ป่ะ เป็นกล่องดนตรีแบบเฉพาะเพลง เสียตังค์แล้วมันเพราะมากน่ารักมากอ่าいくらですか
はっぴゃくにじゅうえんです。
เอ่อฮับเปียกเพลง Happiness ของอาราชิ แล้วก็ Canon เพราะมาก วิวหน้าพิพิธภัณฑ์ค่ะ แต่เราจะข้ามไปอีกที่หนึ่ง Music Box Museum กิโชโด เป็นพิพิธภัณฑ์นาฬิกานั่นเอง เอ๊เดี๋ยวเราจะไปทำนาฬิกากัน อันนี้เป็นห้องทำนาฬิกาค่ะ อ่า นั่งตัวนี้ วาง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  ประกอบนาฬิกาตั้งโต๊ะนะคะ คุณป้าสอนจริงจังมาก นี่เริ่มหมุนได้แล้ว ต่อต่อต่อนี่ใส่ฐานเข้าไปแล้วมันก็เดิน ติ๊กตอก ติ๊กตอก แย่ ยังเหลืออุปกรณ์อีกนิดหน่อย ประกอบเข้าแล้ว โอ้ เดินแล้ว คาวาอี้ คาวาอี้ให้ใส่กล่องด้วย เอาไว้เป็นของขวัญได้ กล่องแล้วก็มีถุง และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสถานีรถไฟแล้วค่ะ กำลังจะขึ้นรถไฟไปชินจูกุ แล้วก็จะไปขึ้นเครื่องที่สนามบินฮาเนดะกลับไทย ต้องกลับแล้วไม่อยากกลับเลย แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันใหม่นะคะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย สถานีรถไฟชิโมซุวะ <laughs>